สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ MicroInk พิมพ์ภาพบนวัสดุเรากลับมาอีกตอนหนึ่งแล้วนะครับผมพันภูวดลจารุโชติรัตนสกุลผู้จัดการทั่วไปของบริษัท MicroInk ตอนนี้ผมจะมาแนะนำการพิมพ์ภาพลงบน Passport Cover นะครับผมอันนี้นั่นเองสมมุติว่าคุณเดินทางไปต่างประเทศนะครับหรือเดินทางไปต่างแดนนะฮะ ด่านตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.นะครับรู้เลยว่านี่คือพาสปอร์ตของคุณใช่ไหมครับไม่ว่าคุณจะถ่ายรูปกับสุนัขหรือแฟนคุณหรือแม้กระทั่งเป็นรูปคนหรือมีคำพูดอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่คุณเลยนะฮะด้วยน้ำหมึกของเรา MicroInk Sublimation เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูว่ามันทำได้ยังไง MicroInk นะครับ supply ไอตัว Passport Cover เนี่ยอยู่ทั้งหมดประมาณ4สีนะครับสีดำนะครับฮิตมากนะครับแล้วก็จะเป็นสีแดงนะครับเป็นหนังแดงประมาณนี้นะครับมีสีชมพูมีสีน้ำตาลนะครับผมเพราะฉะนั้นอยู่ที่ preference ของคุณเลยอยู่ที่ option ของคุณเลยว่าคุณอยากที่จะได้ความกิ๊บเก๋มากน้อยแค่ไหนทีนี้เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูว่า มันทำได้ยากหรือง่ายแค่ไหนนะครับเริ่มต้นเลยนะฮะเราเอาลายมา ลายนี้เอามาจาก การดีไซน์ของคุณเองหรือจะเอามาจากสิ่งที่คุณชอบหรือรูปภาพที่คุณไปเที่ยวหรือภาพที่อยู่ในมือถือมันไม่สำคัญนะครับที่สำคัญคือต้องใช้น้ำหมึก Sublimation ของ MicroInk นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสีมันจะสวยมากนะครับเพื่อลดเวลาของเราผมทำการตัดลายนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับคุณเห็นไหมครับว่าเหตุผลที่ผมเว้นขอบสีขาวเอาไว้นิดหนึ่งตรงปลายลายเนี้ยนะฮะเพื่อที่จะให้ ตัว Passport Cover เนี่ยมันจะมีส่วนที่มันเป็นหนังอยู่คุณจะเห็นตรงที่เป็นหนังตรงนี้หนังตรงนี้นะครับคุณต้องระวังไม่ให้มันโดนแผ่นรีดร้อนตรงนี้นะฮะไม่เช่นนั้นเนี่ยหนังจะสามารถขึ้นเงาได้นะครับทีนี้เทคนิคของเราก็คือเราจะพิมพ์ภาพนะฮะให้ได้ขนาดของมันแล้วก็เว้นลายสีขาวตรงนี้เอาไว้เราก็จะแปะมันลงไปบนช่องสีขาว อย่างนี้ นะครับให้มันพอดีกันนิดหนึ่งนะฮะหรืออาจจะเกือบเกือบเหลื่อม ด้านหนังขึ้นมาหน่อยนะฮะหลังจากนั้นนะครับดูนะครับ ผมก็จะแปะ ด้วยเทปกันความร้อน ของเรานะครับสั่งซื้อได้นะครับเทปอันนี้ใช้ได้นานมากและม้วนละ100 บาทเท่านั้นเองนะครับ เมื่อแปะเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมขอยึดอีกที่หนึ่ง นะครับเพื่อ make sure ว่ามันจะไม่ขยับเดี๋ยวผมหยิบให้ทางบ้านดูนะฮะเห็นไหมครับว่า ผมจะทำลักษณะอย่างนี้ นะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นเวลาการวางนะครับเวลาการวางให้คุณวางลักษณะอย่างนี้ นะฮะให้มันเกือบเหลื่อมๆเขาเรียกว่าขอบของเครื่องรีดร้อนนิดหนึ่งนะครับระยะเวลานะฮะใช้120วินาที นะครับโดยประมาณ นะครับทีนี้ เราก็กดมันลงไป เพียงเท่านี้เองนะครับเดี๋ยวพอเวลาเขาดาวเสร็จเรากลับมาดูกันว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับ รอสักครู่โอเคทีนี้เหลืออีกเพียง5วินาทีเท่านั้นเองนะครับภาพ ก็น่าจะต้องปรากฏได้สวยงามด้วยน้ำหมึก Sublimation ของ MicroInk แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะขอทับมันไว้สักครู่อีกนิดหนึ่งนะครับอย่าลืมน้ำหมึก Sublimation ของ MicroInk เข้มทุกหยดสดทุกสีสันแน่นอนนะครับทีนี้ผมก็นำเครื่องขึ้นมา แวบนะครับ ถ้าคุณเห็นนะฮะกระดาษ Sublimation เนี่ยนะครับหลังจากที่โดนความร้อนแล้วออกเหลืองๆอย่างเงี้ยนะครับผม เหลืองๆเงี้ยแสดงว่าน้ำหมึกติดดีนะฮะ ทีนี้เราก็แกะ pattern ออกมาเลยแกะ pattern ชัดแทนเท่านี้นี่เองนะครับ สนใจสินค้าของ MicroInk นะครับติดต่อ www.microinkshop.com นะครับปีใหม่กำลังใกล้เข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสที่คุณจะสามารถสร้างกำไรและทำรายได้โดยการพิมพ์ภาพลงบน Passport Cover ที่เป็นดีไซน์ของคุณเองนะครับผม จินตนาการอยู่ที่คุณแล้วนะครับทางเราเป็นผู้ supply สิ่งของที่คุณจะสามารถไปสร้างกำไรได้ต่ออุปกรณ์ทุกชนิดเรามีจำหน่ายหมดนะครับ check out www.microinkshop.com เดี๋ยวเจอกับผมในตอนหน้านะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน MicroInk เข้มทุกหยดสดทุกสีสันสวัสดีครับ
ติดต่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสินค้า www.microinkshop.com